สวัสดีครับคุณผู้ชมแฟนช่องมหาเฮงรวยรวยนะครับ วันนี้ ผมเอง มาดูพื้นที่ของ ไหโบราณบ้านอาม็อง นะ เจอฟัน ฟันคนทำไมใหญ่แล้ว
มีฟันด้วยบอก
นี่ไง
อันนี้เป็นฟันครับ ฟันคนหรือฟันอะไร
ไม่รู้เลยจับดูได้ไหมเนี่ย
มันอยู่มันอยู่บนไหเนาะ น่าจะเป็นฟันคนละ
จับดูได้ไหม ฟันนี่แหละฟันมาอะไรนี่เรียกฟันอะไรเนี่ย ฟันกรามเลยนี่
ฟันกรามฟันกราม
อ๋อฟันกราม
น่าจะเป็นฟันกราม
เจอกระดูก
อืม สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ
มาเจอไหนะฮะนี่ไหโบราณ
ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านอาม็องหมู่ที่สิบสาม ตำบลโซ
ครับนี่ก็คือพื้นที่นะโคกหนองนาโมเดลนะฮะของที่เขาขุดพบเจอไหนะฮะในเนื้อที่ประ สามไร่นะฮะสามไร่ในทั้งหมดนะฮะนู่นนะฮะจุดที่ พบจะอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ นี่ก็คือ ภาพบรรยากาศนะฮะให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าพื้นที่ตรงนี้ที่เขา ขุดพบเจอนะไหโบราณนะฮะก็คือพื้นที่ ขุดโคกหนองนาโมเดลนะฮะตามโครงการนะฮะ ข้างนี้ก็จะเป็น สถานที่เขาเรียกว่า โรงเรียนโคกระบือหรือโรงเรียนควายนะฮะของ บ้านอาม็องเรานะฮะ เรียกนี่ฮะ ควายตื่นนะฮะควายตั้งหลายตัวนะฮะเป็นภาพบรรยากาศเป็น ศูนย์นะในการที่ถ่ายทอดการเลี้ยง กระบือนะ ของบ้านอาม็อง หมู่สิบสามตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะ นี่ก็คือพื้นที่นะฮะ เป็นพื้นที่ ของโคกหนองนาโมเดลนะฮะซึ่ง ตามที่ มีกระแสข่าวออกไปนะครับตามที่คุณผู้ชมได้เห็นข่าว นะฮะก็ จะมีจุดนู้นฝั่งนู้นนะฮะฝั่งนู้นจะเป็นจุดที่พบไหนะฮะโบราณนะฮะ ก็ป้ายโคกหนองนาโมเดลนะฮะต้นแบบนะฮะ ของนางจันยารุ่งเรืองนะฮะขนาดพื้นที่สามไร่แบบมาตรฐานนะหนึ่งต่อสามงบประมาณก็ดูเอาเองเนาะ นะนี่คือโคกหนองนาโมเดล เหลือเชื่อนะฮะก็จะมีรอยธูปเทียนนะฮะ จุดไว้นะก็ไม่รู้ มีความเชื่ออะไรเราก็ไม่รู้นะฮะ พาคุณผู้ชมเดินดูนะฮะเป็นพื้นที่โคกหนองนาโมเดล นะฮะ ของนางจันยานะฮะ รุ่งเรือง นะบ้านอมองนะฮะ จุดจุดตรงนี้ก็เป็นจุด เขาเรียกว่าจุดขุดเหมือนลักษณะขนมครกนะฮะ ก็จะมีทางน้ำเข้านะลักษณะนี้ผมเดินมาก็มาเจออีกจุดหนึ่งนะฮะเป็น ไหอีกจุดจุดหนึ่ง นะซึ่งอยู่ตรงนี้ นะลักษณะตรงนี้ก็จะมีอยู่หลายนะฮะ คาดว่าน่าจะอยู่บริเวณนี้มากที่สุดนะฮะ ให้ดูนี้ก็อีกจุดหนึ่งนะฮะอีกก็อีกจุดหนึ่ง พยายามเดิน สำรวจรอบๆนะฮะก็มี หลายนะ ดูนะนี่ก็น่าจะมีความเชื่อมา ก็จุดตรงนี้ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรนะฮะก็มาดูเขาก็มีจุดธูปเทียน นะเพื่อบูชาหรือขอขมาอะไรผมเองก็ไม่รู้นะฮะมาดู อันนี้คือจุดที่เขามีการจุดธูปเทียนบูชาขอขมา สิ่งต่างๆตรงนี้ เป็นความเชื่อนะฮะ ส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็จุด จุดธูปเพื่อขอขมาใช่ไหม
อืมจุดธูปขอเข้ามา
ใช่แต่ก็ก็ จุดธูปขอขมาแล้วก็
แล้วก็เขาก็จุดธูปเสียงทายไปด้วยใช่ไหม
ทำมาเสียง เสียงทายไปด้วยเลยได้ประมาณนี้
อืม
ก็ได้สามหนึ่งห้า เออเลขสวย
ก็จะเห็นเป็นหนึ่งสาม
หนึ่งสาม
เขาหยิบเศษอะไรครับ
แม่ เศษเศษนี่เศษ
แม่เลอะแล้ว
เศษ ไห
อ๋อเศษไหโบราณเนี่ยนะ
ใช่เขาหยิบ
แล้วเขาเห็น
เห็นเป็นตัวเลขหนึ่งสาม
โอ้เห็นเป็นตัวเลขหนึ่งสามเลย
ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านระโยง
บ้านระโยงถัดจากนี้ไปเนาะ ผู้ใหญ่บ้านระโยงหมู่ที่เจ็ดป่ะ
หมู่ที่สิบ
เออหมู่ที่สิบ
ผู้ใหญ่ลอยลอยไห ก็ให้ลูก
นี่ตรงนี้ด้วย สิบ
นี่ไง
ห่างกันไม่ไกลเท่าไหร่โอ้ยมีเยอะเหมือนกันมี
นี่ไงฟังเนี่ย
มีรอยอยู่เนาะ อ๋อนั่นไงมีรอย
แก่เจ้าของพี่ชื่อเจ้าพี่ชาย
เจออีก
อ๋อฝั่งนู้นก็มีอีกฝั่งนู้นมีมีรอบเลยครับแต่เพียงแต่ว่าเรา เห็นนิดเดียว เห็น
อืม
ยังไม่ได้ <laughs> ยังไม่กล้าขุดอะไรเยอะ
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
มีโดยรอบใช่ไหมทั้งหมดกี่ไร่ครับ
เออตรงที่ขุดเนี่ยสามไร่
สามไร่ประมาณสามไร่
ที่ขุดนะแต่ฝั่งนู้นไม่รวมเพราะว่าอาจจะมีฝั่งนู้นแต่เราไม่รู้
อืม
สาม
มีการพบ เศษไหโบราณนะครับเศษไหโบราณ เป็นระยะระยะคาดว่าจะมี
พื้นที่ตรงนี้เป็นสวนหรือเป็นอะไรครับ
พื้นที่นะครับ
อ๋อสมัยก่อนก็ทำนาครับ
ทำนา
ครับทำนาแล้วต่อไปก็ทิ้งร้างไว้ก็เพิ่งมาทำสวน
อืม
ทำสวนเสร็จแล้วก็เราเพิ่งมามีโครงการโคกหนองนา
อืม
อืม
ก็เลย มาลงโคกหนองนาก็เลยขุดแล้วก็เลยเจอตอน
อืม
อืม
ขุดตอนแรกไม่เจอครับพอฝนมันลงมาแล้วก็เราเพิ่งเห็น
อื
อืม
ม
อายุอืม
ก็ต้องเป็นคุณพ่อครับต้องให้คุณ
อืม
อ๋อแก
พ่อเล่า
คุณพ่อใช่ไหมครับ
อยู่ใช่ไหม คุณพ่ออายุเท่าไหร่
ครับคุณพ่อ ตอนนี้พ่อก็ประมาณแปดสิบแล้วครับ
เออแปดสิบ
ก็เก็บมาจากด้านนู้นนะครับเข้ามา
นี่คือเศษที่เก็บมา
มาเพื่อพิสูจน์นะครับว่า
อ๋อ เขาเมื่อวานนี้ใช่ไหมที่กรมศิลปากรมาพิสูจน์
ใช่ครับสองช่วงครับมีประมาณก่อนประวัติศาสตร์ประมาณพันกว่าปีเขมรครับยุคเขมร
ครับ ยุคเขมร
ครับก็เลยไม่ <laughs> ยังไม่ได้คำตอบที่แท้จริงครับ
อืมอย่างน้อยคือพันกว่าปีขึ้น
ครับเขาว่างั้นนะผมก็ยังไม่รู้รายละเอียด <laughs> ครับ
ครับ
เนี่ยครับเป็นสมัยก่อนที่เขาไว้อะไร
บท
บทยาเลยนะครับ
ที่บดยาใช่ไหม
ใช่เขาว่างั้นนะครับ
อ๋อ เนี่ยเครื่องบดยา
ฟันเนาะโอ้โห ฟันกลาง
อ๋อ
ก็ไม่รู้ว่าต้องรอดูทางกรมศิลป์เข้ามา ตรวจสอบอีกทีครับ
ฟัน
เลขสาม
นี่เหรอ
เลขสามเหรอ
หนูว่าเลขอะไรหนูว่า
เหรอ ไหนไหน
สามสาม
สองสาม
สองสาม
โอ้เดี๋ยวงั้นถ่ายด้วย
สามสาม สามสาม
สามสามเนอะอะไร ดูใน เลขอะไร
สองเจ็ดโอ้
สาม
นี่
สามเจ็ด
สามสามอ่ะ
แต่มองในกล้องแม่สามเจ็ด
เดี๋ยวดูดูในกล้องสิ
อันนี้สามเจ็ดอันนี้สามสาม
นี่
เอาเห็นเลข สามเจ็ดสามสามว่างั้น
สามอะไร
สามสาม
ไหนดูก่อนดูก่อน
เลขอะไรเดี๋ยวดู ดูสิ โอ้
ดูน้องเขาอีก
สามเจ็ดด้วยอะไรหนูมีเลขห้ามาด้วยหนูโอ้สองห้าวะ
เอาเห็นเห็นอะไรอีกนี่
อันนี้เลขสองอันนี้เป็นเลขสามอันนี้เป็น
อ่ะอันไหนไหนไหน
นี่เลขสองดำดำอย่างนี้
เลขสอง
อันนี้เลขสาม
เลขสาม อันนี้โอ้เห็นไหม
ต้องดูในกล้อง
ดูในกล้อง
มาดูในกล้อง
เห็นไหม
เห็นไหม เลขห้าวะ
ไม่รู้
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดหรอ
หนูมาดูสิหนูมอง
มองไปอันนี้เป็นเลขเจ็ดกลับหลัง
เลขเจ็ดกลับหลัง กลับหลังยังไงเลขเจ็ด
แบบไหน ไป
เลขเจ็ดกลับหลังยังไง
หนูยังไม่
อะไรนะ
เลขสี่กับเลขหนึ่ง จริงดิ เลขสี่กับเลขหนึ่ง อ๋อนี่ถ่ายแล้วใช่ไหม
หนูมองในกล้อง
เลขสี่กับเลขหนึ่งหนึ่งน้องพีมเห็นเมื่อกี้เห็นอะไรลูก
เห็นสี่หนึ่ง
อ้าว
เลขสี่หนึ่ง
เห็นสี่
เห็นเลขสี่หนึ่งไปแล้วอีกแล้ว
เป็นเลขสี่หนึ่ง
ไอ
เมื่อเมื่อสักครู่นี้สองตัวสามตัวก็ได้
เลข
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งนะมั่นใจ
มั่นใจ
มั่นใจโอ้โห
มั่นใจสี่หนึ่ง
น้องน้องทีมบอกมั่นใจ
พีม
อ่า
น้องพีม
น้องทีม มั่นใจละสี่หนึ่ง ไปแล้วไปแล้ว เห็นไหมจุดขอเข้ามา
ทำไมหนูได้สี่หนึ่งสามหนึ่ง
ได้เลขสาม หนึ่งห้า สามหนึ่งห้านะครับ อ้าว
ไม่จะทำ
ไปต่อ นี่ไงมา ร้อนร้อน
สามหนึ่งห้านะฮะ
อุ้ยลืมเอาขากล้องมาเนาะติดติดมาแล้วตัวหรือเปล่าไม่รู้
เลขอะไรนะ
ห้าห้า มองเป็นเลขอะไร แต่มันยังไม่ค่อย
เออนี่ห้านี่
เออ
ไม่รู้หรอก
ผมเห็นห้าสี่แปดห้า
ห้าวาย โยงน่ะแกมาดูเมื่อวานแกเก็บปุ๊บแกเห็นหนึ่งสามชัดเจ๋วเลย แกจับมาเห็นใน
โอ้สามห้าหนึ่งอย่างดีเลยเนี่ย
อ๋อเหรอ
สามห้าหนึ่ง
เห็นไหม
สามห้าหนึ่ง
โอ้ยสามใช่
ผมดูว่าสามห้าหนึ่งเนี่ยมาดูเลยดิ
มองมองตาเปล่ายังเห็นเลย
ดูว่าสามห้าหนึ่ง
จริงสามห้าหนึ่งจริงด้วยโอ้ยเห็นชัดเลย
เห็นห้าหนึ่งเห็นห้าหนึ่ง
ใครเขียนไว้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไม่ก็เด็กเพิ่งเก็บมา
สามห้าหนึ่งนะฮะ
สามห้าหนึ่ง
นี่เลยคืน
คืนขอขมา
ค่ะ คืนแรกเลยเนี่ย
คืนแรกเนี่ยไป
กับไอ้นี้ชนกันเลยเฮ้ย
ชนกันเลย
มันอะไรนะ สามหนึ่งห้าเอออันนี้ก็สามหนึ่งห้าเฮ้ยเลขเดียวกันเสร็จก่อนทำบุญอ่าพรุ่งนี้เสร็จก็จะสร้างศาลให้ก็รวมญาติกันทั้งหมดเลยช่วยกันสร้างไว้ไว้บูชาต่อไป ค่ะ เพราะว่า มันมันมันต้องอย่างนั้นน่ะยังไงเขาก็เอาไปไม่หมดอยู่แล้วทุกอย่างมันก็อยู่ในนี้
อยู่ในนี้
ผู้ช่วยที่มาในงานศพแกเหมือนแกปวดเยี่ยวปวดฉี่อะไรนี่แหละแกก็จะเข้าไปข้างๆดูเฮ้ยหายหนึ่งไม่พอหายสองหายสามหายสี่ใช่ แล้วพออีกวันหนึ่งฝนมันมาฝนมาแล้วมันเริ่มเสาะเสาะเช้ามาอีกก็เห็นชัดเลยแล้วเร็วแล้วเยอะ
ใช่ไหม
จ้า
เลขเลขท้ายสองตัว
เอาเข้าไปเอาเข้าไป
สามตัวนี่เลขเลขรางวัลที่หนึ่งเนาะ
จ้า
เออทั้งทั้งผลเห็นรางวัลที่หนึ่งเนาะ
จ้า
ยายเห็นแล้วเลขท้ายสองตัว
จ้า
เลยโอ้ย
อ่ะ
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน
สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
เอาแล้ว
นี่
สามสองหนึ่ง
นี่สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่งใช่ไหมครับ
จ้ะ
อันนี้เขมรอะไรนะ
จ้า
กัมพูชา
กัมพูชาเขมรต่ำเลยเขมรต่ำอันนี้เขมร
เป็นสูง
แล้วแต่ท่าไพ่ตับ
มีสาม
มีสามแล้ว
ห้า
สามห้าแล้ว
มีสามมีห้ามีสามตัวนี้
มีสามตัวหนึ่งเอาแล้ว
เอาละ
สามเจ็ด
เอาแล้วเอาแล้วเปลี่ยนแล้วครับเลขเปลี่ยนแล้วเห็นสามเจ็ดใช่ไหม
จ้า
อ่า
นายตะเบาไปไหนแล้ว
เห็นสามเจ็ด
จ้า
อ่าสามสามห้าเมื่อกี้
โมปี ปีนะ
เออ
กัมพูชา
กัมพูเชีย
โอ้กัมพูชา
จ้า
โอ้อยู่คนกัมพูชาเลย
จ้า
โมยูร้อยบ่
ยี่สิบปียี่สิบปีแล้ว
ยี่สิบปีแล้ว
ยี่สิบปีแล้ว
อ๋อ
อืม
นอกแถว
ไม่คิดถึงบ้านบ่
คิดถึงแต่เราไม่มีไม่มีพอไม่มีผัว
ไม่มีพ่อไม่มีผัว
ไม่มีพ่อ
ไม่มีพ่อไม่มีแม่
ตายไปหมดแล้ว
อ๋อแม่พ่อแม่เสียไปแล้ว
พี่น้อง
ก็มาอยู่ที่นี่ มีแฟนที่นี่
อ๋อ
อยู่แถวไหนกัมพูชา
อยู่ไกล อารันนะ
กลารัน
อรัญญประเทศใช่ไหม
อารันแถวท่าขี้เหล็กโอ้แถว
นี่โอ้
เกิด
ยังก็ได้
ไอ้
สระแก้วค่ะ
บอกเขมรนะเขมรล่ะ
เขมรนะ
เขมรล่ะ
ค่ะเพื่อนทางกรม
ข้างกรอมชื่อว่าประเทศไอ อำเภออะไร
กับบ้านยายเขมร
ไป ในที่สะพล
อ๋อ
ที่สะพลไปเป็ด
อ๋ออยู่ปอยเป็ดเออปอยเป็ดเออปอยเป็ดโอ้ยจำผิดว่าปอยเป็ด
ว่ามานานแล้วหนูโมอยู่เหยรู้
อืมอืม
เราเคลื่อนออก
เออเรา
เรากลัน
เรากลอน
เรา